สวัสดีค่ะเฟื่องค่ะ มาแล้วนะคะ ตัวมินิเปิดประทุนตัวใหม่ค่ะ Mini convertible ปี 2023 มีอะไรน่าติดตามบ้างตามเฟื่องมาดูเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 192 แรงม้าค่ะ ตัวนี้เปิดประทุนค่ะ เป็นหลังคาผ้าใบค่ะ ลายยูเนียนแจ็คนะคะ สามารถที่จะเปิดได้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 20 วินาทีนะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะจะอยู่ที่ 3,60,000 บาทค่ะ สีที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีดำค่ะ Midnight Black ตัวนี้จะมีความเมทัลลิกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะคาดในส่วนของตัวสติกเกอร์คาดที่เป็นสีขาวค่ะ ตัดกับตัวสีดำนะคะ แล้วก็ฝาครอบกระจกก็จะเป็นสีขาวด้วยเช่นกันค่ะนะคะ ตกแต่งแบบแนวสปอร์ตค่ะ มีคำว่า S นะคะ บ่งบอกเป็นเครื่อง 2000 ค่ะ แล้วก็ตัวด้านหน้าไฟค่ะ จะเป็นตัว LED Daylight เต็มวง ขอบของตัวไฟนะคะ ก็จะเป็นสีดำ piano black ค่ะ รวมไปถึงในส่วนของตัวโลโก้ด้วยค่ะ ล้อแม็กจะเป็นขนาด 17 นิ้วค่ะ ลายเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวกระดุมล้อก็จะเขียนคำว่ามินิ ยางจะเป็นยางรันแฟตค่ะ เวลาที่มีการรั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถที่จะขับต่อไปหาที่ปลอดภัยได้ประมาณ 100-200 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนี้ ตัวนี้จะเป็นท่อคู่นะคะสำหรับตัว Cooper S ค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ Union Jack นะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็เป็น Union Jack ค่ะ แล้วก็มีคำว่า Cooper S เป็นตัวตกแต่งไว้ตรงนี้นะคะสำหรับรุ่นเปิดประทุนนะคะ ก็จะเปิดฝากระโปรงท้ายแบบนี้ค่ะ ตัวกระโปรงท้ายนะคะ สามารถที่จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ 80 กิโลค่ะ คือสามารถนั่งได้นะคะ หรือวางของได้ค่ะ ภายในค่ะก็สามารถที่จะเก็บของได้เช่นกันค่ะ แล้วก็มี Easy Load นะคะ เพื่อที่จะยกตัวนี้ขึ้นให้มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น การพับเบาะค่ะ ปุ่มจะอยู่ภายในนะคะ ตัวนี้สามารถดึง1ทีนะคะปึ๊บแบบนี้ค่ะ ก็เบาะฝั่งนี้ก็จะพับลงค่ะ ด้านนี้ก็1ทีนะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะได้ค่ะนี่ค่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ เติมน้ำมัน 9195 เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเติม E20 ได้ค่ะ เดี๋ยวเฟื่องพาไปดูภายในค่ะ สำหรับภายในนะคะ ตัวพวงมาลัยค่ะจะเป็นหนัง Nappa นะคะ ตัวนี้มี multifunction ค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยค่ะ จะเป็นหน้าจอ 5 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลค่ะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็น Dual Clutch 7 Speed ค่ะ ลูกค้าสามารถใช้เกียร์ที่เป็น manual ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นออโต้นะคะ ถ้าตบเกียร์มาฝั่งซ้ายจะเป็นตัว manual ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะ shift เกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาที่เราสตาร์ทค่ะ จะสตาร์ทปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ค่ะ โหมดสปอร์ตค่ะ โหมด green แล้วก็โหมด mid นะคะนี่ค่ะ หน้าจอจะเป็น 8.8 นิ้วค่ะ สามารถที่จะ touch screen ได้นะคะ เวลาที่เราใช้หน้าจอค่ะ เราสามารถที่จะเลื่อนเมนูไปไว้ข้างๆมือเวลาที่เราขับได้ เมนู My Mini ก็จะเป็นเหมือนคู่มือการขับรถนะคะของเราเลยค่ะ ตัวนี้สามารถที่จะใช้ในส่วนของตัวบลูทูธได้ค่ะ ใช้ Apple CarPlay ได้นะคะ นี่ค่ะ เวลาที่เรา Connect ก็เลือกได้เลยค่ะ ว่าจะเป็น Connect Apple CarPlay Connect Bluetooth อย่างเดียวนะคะ ถ้า Connect ในส่วนของตัว Apple CarPlay โทรศัพท์มือถือที่เป็นiPhone นะคะ ก็จะขึ้นมาที่หน้าจอของเราค่ะ แล้วก็จะใช้ Google Map ได้Line หรือว่าในส่วนของตัวมือถือที่ใช้โทรออกได้นะคะ Ambient Light ตรงนี้นะคะจะมีทั้งหมด 12 สีค่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ค่ะ ถ้าจะให้ Random ก็ปรับไปเลยค่ะ 12 สีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ มีฟังก์ชันในส่วนของตัวป้องกันการชนค่ะ เวลาที่เราขับรถนะคะ แล้วเราใช้ฟังก์ชันนี้เขาก็จะเตือนค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นปุ่มควบคุมไฟค่ะ เปิดไฟปิดไฟนะคะ แล้วก็ปุ่มตรงกลางจะเป็นในส่วนของตัวเปิดประทุน แล้วก็ปิดประทุนนะคะ ในส่วนของตัว SOS ก็จะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ สามารถที่จะโทรออกได้ค่ะ แล้วก็จะมีคนรับสายถามว่าให้ช่วยอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ใช้กรณีฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ จะติดต่อที่ฟิลิปปินส์ถ้าติดต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะคะ เขาก็จะโทรเข้า 191 ทันทีค่ะ คันนี้เบาะจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ แต่จริงๆ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกเป็นเบาะดำหรือว่าเป็นเบาะน้ำตาลได้ค่ะ ภายในคอนโซลที่เป็นเบาะน้ำตาลก็จะตกแต่งในเรื่องของตัวโทนสีน้ำตาลที่อยู่บนคอนโซลนะคะ หลายคนสงสัยนะคะว่าจะเข้าไปนั่งด้านหลังยังไงค่ะ เปิดแบบนี้นะคะก็คือจะมีในส่วนของตัว ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็งัดขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผลักเบาะไปด้านหน้านะคะปึ๊บแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามานั่งแบบนี้ได้เลย นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Mini Convertible รุ่นนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้ตารางผ่อน อยากทราบราคานะคะ หรือว่าแคมเปญดีๆ อยากจะทดลองขับค่ะ สามารถที่จะติดต่อเฟื่องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ติดต่อหรือว่าลิงก์ที่เฟื่องให้ไว้ตรงนี้ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ